สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์นุอุบลสวิทหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ ผลิตภัณฑ์ ARB Finder Rooftop Tent นะครับผมนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเพิ่งเข้าไทยมาได้ไม่กี่วันนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวแล้วก็มาดูรายละเอียดนะครับระหว่างตัวเต็นท์นะครับ flinder tent กับตัว Simpson Tent นะครับเป็นซีรีส์แรกกับซีรีส์ที่สองนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผมมิติอะไรต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยแก้ไขข้อบกพร่องอะไรนะครับต่างๆวันนี้ผมจะพามาเจาะลึกนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาเต็นท์นะครับเต็นท์หลังคานะครับที่จะออกทริปในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับชมคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อเต็นท์นะครับผมตามผมมาครับ ครับเรามาดู จุดเด่นนะครับแล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างตัว flinder tent กับ Simpson Tent นะครับโอเคครับตัวแรกเลยนะครับเต็นท์ flinder tent สามารถที่จะถอดบันไดเก็บได้นะครับตอนที่เราพับเก็บ ตัวนี้นะครับทางขึ้นนะครับก็จะเป็น flysheet ขนาดสั้นนะครับสามารถที่จะขึ้นได้อย่างสะดวกนะครับผมแล้วก็ทรงโดมของตัว flinder tent นะครับจะเป็นทรงโดมนะครับแล้วก็องศาอะไรต่างๆตัวนี้ก็คือมีความชันนะครับแล้วก็เป็นจุดเด่นนะครับของ ARB นะครับไม่ว่าจะเป็น Simpson Tent flinder tent นะครับตัวนี้ก็คือกลางหน้าฝนเนี่ยนะครับกลางเต็นท์หน้าฝนเนี่ยน้ำไม่ขังอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าองศาความชันความลาดชันของหลังคาเนี่ยค่อนข้างที่จะชันมากส่วนของมิตินะครับของตัว flinder tent นะครับเมื่อพับเก็บนะครับความสูงของ flinder tent หรือว่าความหนาเนี่ยนะครับหนาอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับหรือประมาณหนึ่งคืบนะครับซึ่งต่างจากตัว Simpson Tent ประมาณสิบเซนนะครับผม Simpson Tent จะมีความหนาอยู่ประมาณฟุตหนึ่งหรือว่าสามสิบเซนนะครับและทีนี้เมื่อกางออกมิตินะครับตัว flinder tent นะครับจะมีขนาดความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่ เมตรสี่สิบนะครับความยาวนะครับจากหัวถึงปลายเท้านะครับผมอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะครับในส่วนของความสูงนะครับจากเบาะถึงตัวโดมหลังคาด้านบนสุดอยู่ที่เมตรสี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าตัว Simpson Tent ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากข้อมูลทางเทคนิคส่วน Simpson Tent นะครับกว้างเมตรสี่สิบเหมือนกันยาวสองเมตรสี่สิบเหมือนกันแต่ความสูงจะอยู่ที่เมตรสามสิบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัว flinder tent จะมีความกว้างกว่าเมื่อเข้าไปอยู่ข้างในนะครับผมโอเคผมจะพาไปดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในส่วนของด้านในเต็นท์กันนะครับผมตามผมขึ้นมาครับ ครับตอนนี้เรามาดูในส่วนของด้านในของตัว flinder tent นะครับหนึ่งละครับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะแตกต่างเลยนะครับทรงโดมนะครับหลังคาจะเป็นทรงโดมเพราะฉะนั้นจะให้ความรู้สึกที่โล่งนะครับแล้วก็พร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ สองข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังแล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออยู่ด้านบนจะให้ความรู้สึกที่โล่งกว่านะครับกับเต็นท์อื่นๆนะครับตัวนี้ความแตกต่างที่เราขึ้นมานะครับความแตกต่างอีกตัวหนึ่งนะครับระหว่างตัว flinder tent กับ Simpson Tent นะครับตัวนี้เขาทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับสำหรับฟูกที่นอนนะครับตัวนี้คือมาเป็นแบบสองชิ้นนะครับผมด้านหน้ากับด้านหลังตัวนี้ก็คือลดปัญหาเวลาเราพับเก็บหรือว่าเวลาเรากางนะครับไอตัวที่เป็นฟูกนอนที่เป็นตอนเดียวนะครับตัวนี้ก็ ทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมโอเคนะครับในส่วนที่สองนะครับการบ้านตัวนี้ก็เป็นการบ้านอีกตัวหนึ่งสายรัดนะครับผมเราจะเจอปัญหาในตัว Simpson Tent หรือว่าเต็นท์อื่นๆนะครับที่เป็นสายรัดแบบนี้นะครับอ่าสำหรับตัว flinder tent นะครับเป็นขอเกี่ยวอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับตายตัวครับไม่สามารถที่จะถอดได้เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาสายรัดตัวนี้หายจบอย่างแน่นอนถ้าไม่ฉีกขาดนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับซึ่งมันไม่ได้กีดขวางนะครับในเวลาเรานอนนะครับเราสามารถที่จะม้วนเก็บเกี่ยวกับตัวไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีกระเป๋านะครับเก็บสัมภาระนะครับทั้งหมดนะครับสี่ตัวนะครับและก็จะมีซิปอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะนำสายไฟลงจากด้านล่างสายไฟตัวนั้นก็คือเนี่ยครับผมไฟ หลอดไฟนีออนนะครับตัวนี้เป็นแบบสัมผัสนะครับผมเป็นปุ่มสวิตช์นะสัมผัสเปิดไฟตัวนี้นะครับ ได้มาจากช่องจุดบุหรี่ของรถนะครับหรือว่าเรามีอาจจะมี power bank นะครับก็สามารถที่จะต่อได้แล้วก็ไฟตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับจำนวนสองช่องแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ตัวที่จุดบุหรี่นะครับตัวนี้ โอเค นะครับอย่างอื่นนะครับหน้าต่างกว้างกว่าเดิมนะครับแล้วก็อีกข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งก็คือหน้าต่างนะครับตัวนี้ก็จะมี ผ้าปิดมี ตะข่ายนะครับมีไฟชีตแต่ของ flinder tent นะครับจะเปิดได้ทีละอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Simpson Tent คือเราสามารถเปิดผ้าคลุมกับมุ้งออกพร้อมกันได้แต่ตัวนี้นะครับจะแยกอิสระนะครับทั้งสองตัว นะครับสำหรับมุ้งนะครับเราต้องเปิดมุ้งก่อนแบบนี้นะครับแล้วเราค่อยเปิดไอตัวหน้าต่างบาน <laughs> ที่ม้วนเนี่ยได้นะครับมันจะแยกกันแต่ถ้าเป็น Simpson Tent คือเราสามารถที่จะเปิด ผ้าหน้าต่างกับไอตัวมุ้งเนี่ยออกพร้อมกันแล้วก็ม้วนเก็บพร้อมกันได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว flinder tent นะครับครั้งแรกนะครับคันแรกของประเทศไทยนะครับที่อุบลเซอร์วิสนะครับตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายให้กับลูกค้าแล้วโอเคครับถ้าหากสนใจผลิตภัณฑ์สามารถโทรสอบถามผมได้นะครับอาจารย์นุเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า โทรมาเลยนะครับ ARB อุบลอาจารย์นุยินดีรับสายสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาไปแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไปด้วยนะครับติดตามทาง แฟนเพจนะครับอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด วันนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ